ค่ะ ดึงขึ้นมาปึ๊บ นี่ โอ้ย สวรรค์บนดินชัดๆ ผู้เจ้าจ๋า
พู้นน่ะ เยอะมาก
เพียหมู่เจ้า
โอ้ย งามค่ะ
งัวเขาเลี้ยงงัวอยู่แถวนี้บ่ หมู่เจ้า เสียงกระดิ่งอยู่ทางพี้ นี่ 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 พวน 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 พวนนะ ขาขาวๆ ว้าย ว้าย เออ เพียหมู่เจ้า ว้าย นี่ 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 สวยๆ งามๆ จ้า เปิดออกขาขาวๆ นี่ค่ะ ดึงขึ้นมาปึ๊บ นี่ โอ้ย สวรรค์บนดินชัดๆ ผู้เจ้าจ๋า สวรรค์บนดินชัดๆ ค่ะ เฮ้ย ว้าว เฮ้ย นี่ นี่จ้ะ โอ้ บานกลางทุ่ง นี่จ้ะ เห็ดบานกลางทุ่ง พีออกผู้เจ้า พีออกก็สิเห็นขาขาวๆ ก็สิเห็นขานางงามสาวไทยเนาะจ้ะนะ นี่ ที่จะเจอขานางงามจักรวาล นี่ค่ะ นี่ ปึ๊ะ ขาขาวๆ ขาขาวๆ ใหญ่ๆ นี่ นี่ พีเอาในทุ่งหญ้า นี่ ว้าย เฮ้ย นี่จ้ะหมู่เจ้า นี่ อยู่ในพุ่มหญ้า ไก่หมดไป โอ้ย ยาวลงไปข้างล่างเลยหมู่เจ้า บ่หมดง่ายดอก เบิ่งไปดนๆ เลยเด้อ สาวแหล่ก็สิลงไปให้ยาวๆ ไปเลยจ้ะ นี่จ้า มา ดีค่ะ พอช่วงนี้อันลมบ่มี เกือบบ่ได้รบกวนเสียงนะจ๊ะ ลมไม่พัดแรงพอดีเลย เมื่อเช้าตอนมาลมแรงแฮง นี่จ้ะ นี่จ้ะ เปิดนี่ นี่ นี่ นี่พุ่มนี่ค่ะหมู่เจ้า โอ้ อันหมู่เจ้าลายตาบ่คะ นี่จ้ะ อยู่ในพุ่มไม้ได้จ้ะนี่ อยู่ใต้ฮ่มต้นไม้โอ้ยลมลมแล้ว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  อย่าเพิ่งลมนะจ๊ะ ให้เก็บเห็ดเสร็จก่อนค่ะ เอาว่าวิดีโอจ้า จ้า บ่จ้า เอี่ยเอื้อยก็เก็บอยู่ฟังพุ่น เอื้อยย่างหาเก็บอยู่ฟังพุ่น ไปถามว่าเว้านำไผ ก็เลยว่าเว้านำ FC จ้า นี่จ้า นี่ก็อีกยุ้มหนึ่งค่ะ ยุ้มใหญ่ๆเลยจ้ะ พุ่มใหญ่ๆ ต่อสายกันมา ใส่มือเด็ดเอาเลยนะจ๊ะ มันเร็วนะจ๊ะ นี่ค่ะ ว้ายขาสวยๆ ใช้มือเด็ดเอาเลย ตอนแรกก็ใช้มีดอยู่ มีดไม่ทันใจแล้วจ้ะ มันหลายเนาะ นี่ยุ้มนี่มุเจ้า พวงนี่ปาดเบิ่งเบิ่งพวงนี้พวงนี้พวงนี้สาเหตุที่ดึงขึ้นมาให้มุเจ้าเบิ่ง นี่จ้ะ ปาดใส่มีดถ้าอย่างนี้ใส่มีดได้ นี่ นี่ ว้าว เอ้ยเพิ่นไม่เห็นเพิ่นปาด
ทางนี้ดอกนี่
ก็บอกว่าดอกใหญ่ นี่จ้า ขาขาวๆ ว่ามันนางสาวไทย อุ๊ย นั่นโยนน้ำมาให้คือเอื่อย นี่จ้ะ น้ำไม่หิวเลยจ้ะเอื้อยจ๋าตอนนี้น้องไม่หิวน้ำเลยจ้ะ นี่จ้ะ ว้าวปื๊ด สะอ่อนเห็ด สะออนเห็ดจ้า เพียเบิ่ง นี่ ใส่แพะย่างไปทางใดเลยเอ่ย มาทางนี้บ่แพะ อ๋อ พาด พอดีอัน
เห็ดอิหยังมาหลายแท้
สองคนเอ่ยน้องเป็นบาเห็ด อันนี้ห้อยแพะเหยียบน่ะ เนี่ย มันเลยล้ม เนี่ย แต่ขายังขาวๆอยู่เลย โอ้ยถ่ายฝั่งนี้สะท้อนตัวเองมองไม่เห็นกล้องนะเนี่ย นี่ มู่เจ้าเห็นบ่เห็นบ่เห็นมู่เจ้าก็เบิ่งเนาะนี่ ขาแบบ ขาขาวๆสวยๆอย่างกับนางสาวไทย นี่ เห็ดอีหยังสังมา งามคักกระดอกนี่ เว้ย คือปีนี้เนี่ยได้เก็บเห็ดนี่หลายหลาย หลายกว่าซุปี นี่ มาทางพี่อีกเจ้า อุ๊บ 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 อยากให้หมู่เจ้าเห็นท่าอันมือถือกล้องข่อยเด้ รุ่นขาหนีบ หมู่เจ้าเอ้ย แต่อย่าหัวเพียงตัวนี่ ความพยายามให้หมู่เจ้าได้เบิ่งภาพสวยๆไหม
ขาหนีบ ขาหนีบ
กล้องรุ่นขาหนีบเนาะ ความพยายามที่จะให้พวกเจ้าได้เห็นด้วย
ดีนะคะ มีขาหนีบ
ค่ะ นี่ เบิ่งโอ้ยดิ แต่ว่าเพิ่นถืออันนั้น อันถือน้องแพะเหยียบก็เลยแบบเป็นสีอันนั้นเนี่ย โอ้ย ขา สะออนแต่ขาเห็ดไหม นี่ไหม ว้าย หมู่เจ้าเอ้ย ขุมสมบัติในป่าหญ้า นี่เบิ่งเบิ่งเปิดอีก เก็บทั้งผุ่นหมด ต่อมาขอบไกลๆกัน หมู่เจ้าเบิ่ง เพีย พี เอ้ย เพิ่นเก็บออกมานั่น เบิ่ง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  เพีย พีออกมา พีออกมา เบิ่งเบิ่งขาขาวๆ เบิ่งนะ เบิ่งดู จะค่อยๆดึงเอาขาขาวๆขึ้นมา เอ้ย นี่ โอ้ย บ่ไปไสดอกเด้อมื้อนี้เด้อ สิอยู่นี่ล่ะ
3 ทุ่ม
3 ทุ่มก็บ่ไป ตะเว็นตกดิน 3 ทุ่มพุ้น บ่ไปดอกเด้อเฮียน เฮ้ย นี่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 
อย่า
นี่ ว้าย ว้าย พี่เอาในหยาเอ้ย พี่เอาเลย เอาเลย เก็บเลยเอ้ย เก็บ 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 เอ้ยกับน้อง เก็บโลด เก็บโลด มันเยอะ เดี๋ยวย่างไปข้างหน้าก็มีอีก
เพราะว่าเรามาไม่ถึง
ไม่ใช่เรามาไม่ถึง ตรงเนี้ยแพะเดิน แล้วแพะไม่อยู่ แล้วคน ใช่ อยู่กับหมา แล้วคนก็ไม่ลงมา แต่วันนี้คือเขาเอาแพะออกไป
คนก็กลัวหมา
เขาเอาแพะออกไป เราก็เลยลงมาเก็บ นี่
ไม่ง่ายไม่น้อยกันหมา
วิดจากหมู่หลายๆนั่นแหละหมู่เจ้า เบิด ส่วนสิเก็บเบิด เอื้อยเพิ่นมาซอยเก็บจังเบิดกลุ่มนั่นน่ะ นี่ค่ะ นี่ก็กลุ่มหนึ่ง น้อยๆ ขาขาวๆ ยังเอี้ย
ยังมาหาตูนบ่เพีย
เออ เออ พูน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  เพิ่นเอิ้น พูน เอื้อยเอิ้น เก็บเห็ดหมู่เจ้า เออ มีแต่เห็ดแล้วนี่ค่ะ ทั่วป่าแล้วจ้ะนี่ นี่ค่ะ เก็บเลยเอื้อย เก็บเลย เก็บเลย เก็บเลยจ้า ไม่ต้องห่วงน้อง อยากให้น้องได้เก็บ ถ่ายให้เอฟซีเบิ่งสวยๆ ไหมจ๊ะหมู่เจ้า ให้หมู่เจ้าเบิ่งสวยๆ เพิ่นเลยเอิ้น นี่ ยาวเป็นแถวรถไฟอีกแล้วจ้ะหมู่เจ้าเอ้ย เฮ้ย หลายค่ะ หลาย สิไปไสรอด จะไปไสรอดคะ ไปไสบ่รอดดอกเด้อ คันเห็ดหลายปานนี้ วนอยู่กลางทุ่งนี่ล่ะเนาะ จ้า เก็บปลายรถไฟถ่าว่าซั่น เก็บสุดขบวนถ่าเพิ่นว่า ตรงที่เราเก็บตรงหลุมนั้นไม่มีลม ตรงนี้ทำไมมีลม เอาเจ้าบ่เก็บติเอื้อย โอ้ย สวย อยากให้น้องถ่าย เบิ่ง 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 เอเล่ เอเล่ ทั้งพุ้นก็เอเล่ ทั้งนี้ก็เอเล่ เก็บเลยเอื้อย เก็บ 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 เอเล่ก็เก็บโลดเอื้อย นี่ แม่นบ่ เบิ่งรถเฮาแหน่เอื้อย แม่นบ่ บ่มีหยังดอก แต่ว่าก็เบิ่งแหน่ อันนี้ฮอยแกะเหยียบค่ะ นี่ สองอันข้างๆ สวย โอ้ย อยู่เนิน ป๊าด หมู่เจ้าเอ๋ย คือแบบว่า โอ้ย มาเด้อ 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 สะออน สะออนเห็ด เบิ่ง นี่ เอาขึ้นมาก็มีแต่ขาขาวๆ เพิ่นห่าว เพิ่นได้เห็ด เพิ่นนั่งร้องเพลง ขากรอบกรอบ นี่เบิ่ง นี่ ว้าย เพีย พีปลาออกก็มีแต่เห็ดหมู่เจ้าเอ้ย แต่ว่ามันก็สิถืกอันแกะแพะเหยียบแน่แล้วล่ะ เบิ่ง <laughs> พีออก พีออกก็พ้อเห็ด เบิ่งขา อันนี้แกะ แกะย่างเตะเพิ่น เห็นบ่มั้ยจ๊ะ ยังเอ่ย คุณเห็ด คุณเห็ดทำไมถึงทำกับฉันได้ใช่ไหม คุณเห็ดทำไมถึงทำกับฉันได้ เฮ้ย ความขาเด็ดดังเปาะเปาะ ความกรอบของขาเห็ด เนี่ย เบิ่ง อุ้ย โอ้ย ไม่ถืก เอา ลม ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว โอ้ย หมู่เจ้าเอ้ย เห็ดมันหลายจนข่อยได้นั่งเก็บ จังสี่ละเนาะ จังสี่โลด นั่งเก็บมันโลด นี่ มันหลายโพดเว้ย สะออน หลายแต่กะเซาบ่ได้หมู่เจ้า สะออนไหม นี่ นี่ค่ะ มาเด้อ มาเด้อ คันมันยาวไปจังไดหรือว่ามันยาวเกินไป เดี๋ยวสะแหลสิต่อคลิปสองให้เนาะจ้ะ คันว่ายาวเกินไปเนาะ นี่จ้ะ ปื๊ด นี่ ว้าย โอ๊ย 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 เอ้ย นี่ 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 โอ้ย ลมก็แฮงเด้อ บัดนี้อยู่เทิงโนน อยู่เทิงโคก นี่ นี่จ้า แกงเห็ดร้อนๆ สักถ้วยไหมจ๊ะ เบิ่งค่ะ แหวกหญ้าออกมาก็จะเจอกับนางงามจักรยาน นี่ ก็สิพ้อกับคุ้มสมบัติที่ธรรมชาติมอบให้นะจ๊ะ นี่ ลมแฮงค่ะ หมู่เจ้าขออภัยจ้ะ คือลมแฮงแท้เนาะ ขาแบบกรอบกรอบ ยังเอ้ย ฮะ ขึ้นมาทั้งยวงเลยเบิ่ง นี่จ้ะ บาดนี่ หน่อยๆ ก็บ่เก็บนะจ๊ะ ฮอยแพะเหยียบ บ่เอาดอกจ้ะ มันเละ มันหลายค่ะ หมู่เจ้า มันหลาย บ่แม่นหยัง มันหลาย นี่จ้ะ ก็ปล่อยให้มันเป็นเชื้อไปนำ เฮาก็เอาไปนำเนาะนี่ นี่จ้า แม่น ล้มอีกแล้ว ป๊าด ลมเข้าหมู่เจ้าบ่ เสียงลมดังโทหูหมู่เจ้าบ่น้อ แบตสาวแหล่ก็สิหมดแล้วค่ะ ไว้คันแม่นว่า อัน วันหยุดสาวแหล่อีกรอบนึงเนาะจ้ะ คันแม่นว่าฝนตกอีกก็สิมาเก็บให้เบิ่งอีกจ้ะ เห็ดเผิ้งหวานก็ออกแล้ว ปีนี้เห็ดสิออกหลายอยู่จ้ะ จ้า <laughs> ท่านั่งเนี่ย ท่านั่งเก็บเนี่ย <laughs> แบบต้องนั่งจังซั่นเลยบ่เอ่ย มันหลายแฮงเนาะ
แม่น
เออ ถุงฮองดากนั่ง แบตสาวแหล่สิหมดแล้วหมู่เจ้า ตอนนี้ก็เก็บได้หลายแล้วจ้ะ แบตจะหมดแล้ว แบตโทรศัพท์สาวแหล่เหลือน้อยเดียวเนาะจ้ะ ไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวสาวแหล่สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะ นี่ เพีย นี่ วันหยุดสาวแหล่คันแม่นว่าฝนตกอีกมันก็สิออกอีกค่ะ สาวแหล่ก็สิได้มาเก็บสู่หมู่เจ้าเบิ่งอีกเนาะจ้ะ บัดนี้หมู่เจ้าแถวนี่ เป็นแถวปิดคลิปนะจ๊ะ เบิ่งนี่ เบิ่งอยู่ในพุ่มนี่ เป็นแถวปิดคลิปสุดท้ายนะจ๊ะ นี่ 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 บ่น้อยเด้อจ้ะนี่ค่ะ ข้างในหญ้านี่ นี่ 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 อัวรัวเลยค่ะ ยาวไปพุ้นเลยจ้ะ พุ้น พุ้นละ ไปค่ะ เก็บกันค่ะ เซินสละลา เดี๋ยวไป เดี๋ยวจุ่มนี่ เดี๋ยวจ้า นี่เบิ่ง โอ้ย เอ่ย เอิ้นไปทั้งพุ้น เอ่ย ไปทั้งพุ้น ไปหาเอ่ยก่อน ไปหาเอ่ยก่อน ป๊าด หมู่เจ้าดิ เบิ่ง จูมน้อยๆ ตอน้อยๆ เต็ม เปิดในหญ้านี่ เอ่ย เอิ้นมาเบิ่งนี่ เจ้าเบิ่งพุ่มนี่ เจ้าเบิ่งชุงนี่ โอ้ย นี่ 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 หยุมนี่ อันแบตบ่พอให้ แบตบ่พอเซตภาพให้หมู่เจ้าเด้อ นี่เด้อ เบิ่งทรงแล้วนี่ ป๊าด ขยับมาหาเอื้อยนี่ นี่ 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 ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ เออ ป๊าด หมู่เจ้านี่ นี่ นี่ ยาวไปพุ้น เก็บ เก็บ เอื้อยเก็บ ยาวไปพุ้น อ้อมข้างนี่แหละ แถวนี้แหละหมู่เจ้า แบตสาวแหล่คือบ่พอให้หมู่เจ้าแท้นอ เสียดายแท้นอ นี่ค่ะ ยาวมานี่ค่ะ มาพี้ค่ะ ไปพุ้นค่ะ ยาวออกไปพุ้นแหละค่ะอีก เดี๋ยวสาวแหล่สิค่อยๆ แบนภาพหมู่เจ้าไปให้เอื้อยนั่งเก็บทางพุ้น น่ะ ที่ถ่ายมาก่อนนั่น นี่เบิ่งเห็ดอยู่นี่ ไหนนี่ นี่เห็ดอยู่นี่ เอื้อยอยู่พุ้น อันนั้นกลุ่มหนึ่ง อันนี้หมู่หนึ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง เบิ่ง ปื๊ย นี่แม่ ป้า โอ้ย ค่ะ มาค่ะ ปัง ว่าแม่นเห็ดเข็มทอง นี่หมู่เจ้า
แซ่บคือเห็ดเข็มทองเด้อ
มาสะออนนำกันเด้อ นี่ค่ะ
แต่อยู่บ้านเฮาคนคือสิเต็มทงเต็มทาง
แม่น เก็บหมดจุ่มนี่ก็สิขอลาหมู่เจ้าไปก่อน เพราะว่าแบตเบิด นี่ นี่ค่ะ คันแบตบ่เบิดนี่ก็สิยาวยาวๆ โลดแล้ว ให้หมู่เจ้าเบิ่งสามสี่ตอนพุ้นแล้ว แบตเบิดเนาะ นี่ค่ะ ขาสวยๆ คันแม่นขาสาวแหล่งามคือขาเห็ดนี่คือสิคักเนาะ นี่
พี่สาวแหล่พี่
เว้ย กลุ่มนี่
หัวหนอน
กลุ่มหัวหนอนนี่ นี่ เบิ่งกลุ่มหัวหนอน เอ่ยว่าให้เอากลุ่มหัวหนอนนี่ นี่ เย่ จัดการบรรเลงให้น้องเลยติ
จัดการเลยใช่ไหม
ใช่ เอาขายกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนำนี่ นี่
พู้นน่ะ พู้นน่ะ เยอะมาก
เพียหมู่เจ้า
โอ้ย งามคัก
โชว์ฝีมือเก็บเห็ดเนี่ย
งามแฮง
ให้เอื้อยโชว์ฝีมือเก็บเห็ดเบิ่งขา
ความขา ความขา เด็ดค่ะ เด็ด
เด็ด
เอาไว้ถ้าถ่ายอีกกลุ่มหน้า แม่นงามค่ะแฮง
คุสาวแหล่หมู่เจ้าก็มันเต็มคุ นี่ นี่ของเอื้อยเบิ่งนี่ เอื้อยได้มีแต่ดอกงามๆ นี่ เอื้อยเอาแต่ดอกนี่ สวย เพิ่นมีเวลาได้เก็บเนาะค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ เห็ดก็เต็มนี่แล้วหมู่เจ้าเอ้ย นี่ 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 เปิดออกมาก็มีแต่เห็ดค่ะเบิ่ง โอ้ย สาวแหล่ก็จะขอลาไปก่อนเนาะจ้า นี่ค่ะ นอน คึดฮอดแต่ป่าเห็ดหมู่เจ้าเอ้ย ไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า มีโอกาสสิเก็บเห็ดให้เบิ่งอีกเนาะจ้าหมู่เจ้าค่ะ จุ๊บๆ จับๆ จุ๊บๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า
บางคนเก็บเห็ด บางคนเฒ่า เอาเอิกใส่เด้อ